สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Bug ห้าห้าห้า และนี่คือ CoreKeeper เออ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  อ่า เดี๋ยววันนี้เราไปสำรวจหาแร่ดีบุกกันนะ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปหาแร่เหล็กเพิ่มด้วย อ่า เห็น นี่ ผมได้ไป อ่า ลุยกับไอ้พวกนั้นมาสักพักหนึ่งอะ แล้วได้อันนี้มา นี่ กะโหลกคนทรง เนี่ย พลังชีวิตสูงสุด บวก ยี่สิบสาม เกราะบวก สิบ แล้วก็ damage ลุกไหม้ สิบเอ็ด อันเนี้ยมันดีตรงที่ว่ามันมีโอกาสติดเอฟเฟกต์เผาไหม้อ่ะ คือแบบยิงแล้วไฟลุกอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ ยิงแล้วแบบมันจะติดไฟ มันจะ burst damage ไปเรื่อยทีละ สิบเอ็ด นะ รู้สึก แบบโคตรดีอ่ะ สุดยอดไปเลยอ่ะ นกว่องไว มันเพิ่มโอกาสหลบหลีกบวก สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แล้วมันจะแบบมันพุ่งไปข้างหน้า คือแบบมัน dash ได้อ่ะ dash แบบ dash หลบอ่ะ อ่า dash หลบ dash หลบแบบอย่างเงี้ย dash หลบ พอเราเจอมอนวิ่งมาใกล้ปุ๊บเราก็ dash หลบ กด spacebar จะ dash หลบเห็นไหม โคตรดี บอกแล อ่า เป็นไง ชีวิตติดไฟ แล้วก็ผมได้ไปเจอแบบทองคำ แร่ทองคำอ่ะ แบบ เจอทองอ่ะ เจอทองละ เราใกล้รวยละ พาไปขุดทอง อะไรที่ไม่ได้ใช้ก่อน แต่ทองอันนี้มันยังหลอมไม่ได้นะ ใช้เตานี้หลอมไม่ได้ เราต้องไปทำ อ่า เตาอีกแบบหนึ่ง อันนี้อะไรอ่ะ กระจกวิเศษ
จกวิเศษข้าเฝ้ารอ บอกมาเถิดข้างามเลิศในปัตตภี
เอานี้มา เอาไปลอง ต้องเอาไปลอง เหมือนว่ามันจะต้องทำเตียงให้ลุงอ่ะ ถ้าเกิดไม่มีเตียงนะ ลุงจะไม่มาพัก อ่า อ่า ให้ลุงนอนตรงนี้ ไป ไปลุยข้างล่างกันดีกว่า แต่ข้างล่างเหมือนแต่ข้างล่างมันจะมี อ่า มีพวกหนอนนะ เคยมาสำรวจแบบรอบหนึ่งแล้วอะ มันจะมีหนอนอยู่ อ่าเดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันนะ เนี่ยผมว่าสว่านเนี่ยเอาไว้เจาะไอ้พวกนี้ ต้องตั้งเครื่องก่อน เครื่องสว่าน เครื่องสว่าน ก็หิวบ่อยเหลือเกิน อ่าเป็นไง ตั้งแล้วแต่มันก็จะคอยขุดไปเรื่อยๆขุดแบบอัตโนมัติอ่ะ อ่า มาดูกันว่า ตอนหนึ่งก้อนมันจะขุดนานขนาดไหนวะ
Two thousand years later.
นี่ไงออกมาแล้ว นี่ ออกมาแล้วแล้วเราก็เก็บอย่างเงี้ยมันจะมันจะคอยแบบ เจาะไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วจะมีก้อนออกมา แต่ใช้เวลานานหน่อยเดี๋ยวเราไปสำรวจที่อื่นกัน มาดิ เอา ใครฆ่าวะนะ ยิงกันเองเหรอ เฮ้ยอื้อหือ ใครวะอะไรวะ ฮะ สายเดียวกันซะด้วยสายเดียวกันซะด้วย มาดิ มาดิดิ โอ้ยโดนละโดนละ ว่าแล้ว อุ้ย ตัวนี้ขนปุกปุยเลย นอน ยังจะมีเวลามาเล่นอีกเออ ต้องยิงแล้วก็หลบยิงแล้วก็หลบ อุ้ย มาดิ ผมมีฮิวด้วย โอ้โห อื้อหือสิ่งปืนไวสิ่งปืนไว มาก่อนเลยมาก่อนเลย เออ ได้อะไรวะเนี่ย ฆ่าตั้งนานได้ใบไม้ ว้าว โอ้ my god มา เออ เออ อันดับแรกที่ต้องทำนะ อาวุธก่อนเลย เอ้ยปึ๊บ ดินมอสเหนียว อ๋อ พื้นนี้มันแบบ เอาไว้ให้มนุษย์ถ้ำออกมาอะไรเงี้ยเหรอ ออกมาแบบเขมือบเรา ไอ้พวกนั้นมันคือมนุษย์ถ้ำใช่ไหม โอ้ย พวกล้านหลัง พวกล้าหลังอื้อ เราแบบ เราจะทำพื้นที่แล้วให้มันเกิด พอมันเกิดมาปุ๊บ เราก็จะแบบ ฟาร์มของจากพวกมันได้นะ
Yes!
ดักแด้ วัสดุแยะๆปกคลุมพื้นดิน รู้สึกแปลกๆ หนอนแมลงจะคอยมาทำรังให้ในบริเวณ เป็นโล่งๆอย่างนี้ด้วยเหรอ คืออะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย รถด่วน รถด่วนยักษ์
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายแววดังฟังแล้วใจหาย
อร่อยแล้ว เคยกินมากรถด่วน ไอ้พวกนี้ แสบนักนะเอ้ย เดี๋ยวหลบ หลบทัน หลบทัน The Matrix หลบทันแบบ The Matrix นี่ไง โอ้โหเยอะแยะไปหมดลูกกระสุน drop อะไร drop อะไรให้ผมเนี่ย อยากได้แบบ ของ rare มีไหมของ rare ฮะ รถด่วนรถด่วนก็อยู่ข้างหลัง มาดิมาดิ ได้อะไรเนี่ย ปุยนุ่นเหรอ อ๋อ ได้ ได้เส้นไหม ได้เส้นไหม มาดิ ยิงหนังกระติก ยิงหนัง เฮ้ย เกือบแล้ว ดีนะ มัน มันแทงวืด แทงวืด เออ เออ เฮ้ย หลบทัน หลบทัน เออ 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 เป็นไงอะ โดนระเบิดเบิร์ด เบิร์ดไฟ โดนไฟลวก แผลผุพอง เป็นหนอง ผิวหนังอักเสบ เป็นหนอง
แผลสด แผลเปื่อย แผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก แผลผุพอง เป็นหนอง ผิวหนังอักเสบ เป็นหนอง ใช้เย็นเตร็กซ์ เจ้าของเดียวกับโทนา
ไปดิ นี่เป็นไง เป็นหนองตาย อ่า โดนไฟไหม้ให้หมด โดนไฟไหม้ ไฟไหม้ มาดิ พี่เบิ้ม พี่เบิ้ม พี่เบิ้มมา พี่เบิ้ม มาดิ พี่เบิ้ม พี่เบิ้ม ติดขี้ไปดิ พี่เบิ้ม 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 พี่เบิ้มทุบแหลก พี่เบิ้มทุบแหลกครับ พี่เบิ้ม เออ ได้อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันจะได้ของดีป่ะ หุย กางเกงหิน บรรเทา damage บอสลง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ damage ใส่บอส โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ของดีอะเนี่ย ไปดิ รออะไร พี่เบิ้มให้ของดี เออ ต้องพี่เบิ้มดิ พวกแกแบบ พวกแกไม่ไม่ drop ของดีให้ ให้เราเลยอะของดีแบบไม่มีบ้างอ่ะ แอบ แอบ มีแอบแอบ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้อันนี้รถด่วน รถด่วนผ่านหลัง อ่า เราโยนอะไรทิ้งดีว่า เนี่ย สร้อยคอไข่ตัวด้วง damage ระยะประชิด เราแบบเราระยะไกลอ่ะ ไม่ work อ่ะ อันนี้ใส่ดูดีอยู่แล้ว แต่ว่านะ ตอนเนี้ยจะแตก เราต้องกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ หนังสติ๊ก นี่ไงที่เราต้องการ
เอ้าจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เต้นเต้นเต้นละ
เออ เออ เป็นไงล่ะ อ่ะ โอ้มาตั้งน
Two thousand years later.
านเพิ่งได้สองอัน เดี๋ยวค่อยมาต่อกันครั้งหน้าดีกว่านะ เราต้องไปหาแร่เหล็กก่อน อ่ะและสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนด้วยนะ อย่าลืมกดนะ บาย